เราเราเปิดเลยพี่เราเราเปิดเราเปิดเลเตรียมปิดเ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 ตรียมเฉยๆปิดพี่เปิดเปิดเตรียมเปิดเตรียมจัดเซฟปิดเออปิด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 ปแล้วครับปิดปิดได้มาแล้วปิดปิดปิดสวยปวอย่าไปบัมเขานะครับอย่าไปบั๊มเขานะครับไม่ได้บัมนะครับปิดไว้ปิดไว้ ไม่ได้บั๊มนะครับเอ้าคุณตำรวจไอ้ปืนจริงเหรอจริงอยู่แล้วอะจริงอยู่แล้วเอ้ามีพวกโรยจริงเราะแล้วดังโหมมากตำรวจงงเธอตำรวจงงตำรวจงงเดี๋ยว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 มาชุบเพื่อนหน่อยตำรวจใช้ปืนจริง ลากไปเลยลากไปเลยะไรตาเยอะลงๆลงดอเดยนไปแดไหมเ่งนากไปนะฟังดีๆมันเดิลากไปทีเงียบๆแล้วค่อยชุดก็ได้ตรวจอยู่ในอู่นะลงดมให้ผมแดน่ยชิบนะเ๋ยาก่อนเ๋ยวก่อนเหาเยกเ่มเหยา่อนเหียลเ่มเยาอนเหยาเสียกำลังเพิ่มถอยาก่อนถอยาเสกอมยาก่อนเ๋ยวเสียกำลังเพิ่มถอยาอก่อนเอยาเ่อนครับถอิ่มาก่อนไมยเป็นไรไมงเป็่ไรอยตรกไอนเ่ยาเสียอยูับนอู่เยาบก่อนเห ปนจริงไม่ยั้งเลยปนจริงครับปนจริงโดจับแล้วไงจริงสเป็่ไมจับเต็มเลยอ่ะเจอพวกมาตรงนี้อ่อมีใครจะมาเจอไหมโอ้ยเยี่ยไม่ใช่มาว่วงลวงยี่ตำรวจ รถผมยางแตกเบรกแตกด้วยก็เลยออกไม่ทัน